สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ เราก็รับแจ้งนะครับ ว่ามีรถเสียอยู่สะพานสาทรมุ่งหน้าฝั่งธนนะครับ เราก็ใช้รถเคลื่อนที่เร็วนะครับ พร้อมอุปกรณ์นะครับ ไปที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็ทำการยันรถนะครับ มาพื้นที่ปลอดภัยด้านล่างนะครับ พอถึงด้านล่างทำการตรวจเช็คนะครับ
ชามหลุดหน้าเลย
เราก็รื้อทำการตรวจเช็คนะครับ จากในคลิปนะครับ เบื้องต้นก็มีชุดข้างผิดปกตินะครับ แล้วก็รอบเดินเบาผิดปกตินะครับ ก็ทำการซ่อมแซมให้เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถส่งงานได้และใช้ได้ปกตินะครับ
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ ใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม และกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ